หลวงพ่อเกษม เขมโก เดิมมีนามว่า เจ้าเกษมณลำปาง เกิดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2455 ตรงกับวันพุธเดือนยี่เหนือ ปีชวด รศ. 131 เป็นบุตรในเจ้าน้อยหนู ณ ลำปาง ภายหลังเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นมณีอรุณ รับราชการเป็นปลัดอำเภอ กับเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปาง และเป็นราชนัดดาในเจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต เจ้าหลวงผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย สมัยตอนเด็กๆ มีคนเล่าว่าท่านซนมากมีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านปีนต้นบ่ามั่น ต้นฝรั่ง เกิดพลัดตกจนมีแผลเป็นที่ศีรษะ เมื่อท่านอายุได้ 13 ปีได้บรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งเป็นการบรรพชาหน้าศพบวชหน้าไฟ ของเจ้าอาวาสวัดป่าดัว7 วันได้ลาสิกขา และท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรอีกครั้งเมื่ออายุ 15 ปีและจำวัดอยู่ที่วัดบุญยืน จังหวัดลำปาง ท่านได้ศึกษาด้านพระปริยัติธรรม จนสามารถสอบนักธรรมชั้นโทได้ในปีพุทธศักราช 2474 และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในปีถัดมา โดยมีพระธรรมจินดานายกฝ่าย เจ้าอาวาสวัดบุญวาทย์วิหาร อดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปางเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้รับฉายาว่า เขมโก แปลว่าผู้มีธรรมอันเกษม โดยพระภิกษุเจ้าเกษม เขมโก ได้ศึกษาภาษาบาลีที่สำนักวัดศรีล้อม ต่อมาได้ย้ายมาศึกษาแผนกนักธรรม ที่สำนักวัดเชียงราย เมื่อพุทธศักราช 2479 ท่านสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก ท่านเรียนรู้ภาษาบาลีจนสามารถเขียน และแปลได้รวมทั้งสามารถแปลเป็นภาษาบาลีได้เป็นอย่างดี แต่ท่านไม่ยอมสอบอาวุธ จนครูบาอาจารย์ทุกรูปต่างเข้าใจว่าพระภิกษุ เจ้าเกษมเขมโกไม่ต้องการมีสมณศักดิ์สูง เรียนเพื่อจะนำเอาวิชาความรู้มาใช้ในการศึกษาค้นคว้าพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาเท่านั้น เมื่อสำเร็จทางด้านปริยัติธรรมแล้ว ท่านสอดแสวงหาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนา จนกระทั่งท่านทราบข่าวว่ามีพระเกจิรูปหนึ่งมีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนา คือ ครูบาแก่นสุมโนท่านจึงฝากตัวเป็นศิษย์ ท่านได้ตามครูบาแก่น สุมโน ออกท่องธุดงค์ไปแสวงหาความวิเวกและบำเพ็ญเพียรตามป่าลึก จนถึงช่วงเข้าพรรษา ซึ่งพระภิกษุจำเป็นต้องยุติการท่องธุดงค์ชั่วคราว ท่านจึงต้องแยกทางกับพระอาจารย์และกลับมาจำพรรษาที่วัดบุญยืนตามเดิม พอครบกำหนดออก ก็ติดตามอาจารย์ออกธุดงค์บำเพ็ญภาวนา ต่อมาเจ้าอธิการคำเหมยเจ้าอาวาสวัดบุญยืนมรณภาพลง ทางคณะสงฆ์ได้ประชุมกันเพื่อหาเจ้าอาวาสรูปใหม่ และต่างลงความเห็นพ้องต้องกันเห็นควรว่า พระภิกษุเจ้าเกษม เขมโกมีคุณสมบัติเหมาะสมกับตำแหน่งเจ้าอาวาส เมื่อท่านได้รับเลือกเป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยืน ท่านก็ไม่ยินดียินร้ายแต่ท่านก็ห่วงทางวัดเพราะท่านเคยจำวัดนี้ ท่านเห็นว่าถือเป็นภารกิจทางศาสนาเพราะท่านเองต้องการให้พระศาสนานี้ดำรงอยู่ จึงยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญยืน หลังจากนั้นท่านก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสหลายครั้งเนื่องจากท่านอยากจะออกธุดงค์ แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ดังนั้น ท่านจึงออกจากวัดบุญยืนไปที่ศาลาวังทาน พร้อมเขียนข้อความลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสไว้ด้วย หลวงพ่อเกษม เขมโกเป็นพระสายวิปัสสนาธุระ ไม่ยึดติดแม้แต่สถานที่ท่านได้ปฏิบัติธรรม ณ สุสานไตรลักษณ์ตลอดชนชีพ ท่านปฏิบัติศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยไม่ติดยึดในกิเลสทั้งปวง ท่านเป็นพระที่เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชน ในจังหวัดลำปางและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ หรือแม้กระทั่งพระบาทสมเด็จพระบรมนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรก็ทรงมีความเคารพศรัทธาในความที่ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการท่านหลายครั้ง และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2536 หลวงพ่อเกษม เขมโกมรณภาพณห้อง ICU โรงพยาบาลลำปาง จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2539 เวลา 19:40 นาทีซึ่งตรงกับวันจันทร์แรม 11 ค่ำเดือน 2 ปีกุล ยังความอาลัยเศร้าโศกเสียใจมายังหมู่สานุศิษย์ทั่วประเทศ ส่วนสรีระของท่านนั้นก็ยังความอัศจรรย์ด้วย เนื่องจากไม่เน่าเปื่อยเหมือนอย่างสังขารทั่วไป ทั้งยังเขียนป้ายบอกผู้ที่มาเคารพสรีระท่านด้วยว่าให้พนมมือไหว้ที่หน้าอกเพียงครั้งเดียวแล้ว ไม่ต้องกราบแบบเป็นจางคประดิษฐ์อย่างศพของพระเถระทั่วไปนับว่าท่านนั้นถือสมถะเป็นอย่างมาก พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา การเผยแพร่เพื่อเป็นความรู้ในที่นี้ โดยมีเจตนาเพื่อเป็นเครื่องสักการบูชาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้วันนี้และทุกๆวันเป็นวันดีๆนะครับ